เที่ยวทั่วไทยไม่ไปจะดีกว่า
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไม่ไปจะดีกว่า โอเคตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เรามาช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะฮะ แต่วันนี้เพิ่งเป็นวันที่สิบสองก็อาจจะโล่งนิดนึง วันนี้มีแขกพิเศษมาด้วยเป็นดาราในพื้นที่ เป็นคนที่แนวมาก ไอดอลผมเลย เดี๋ยวยังไงคุยกันหลังรถดีกว่าครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม คนนี้คนนี้
พิธีกรในไหม
ครับครับ
ครับ ได้ข่าวว่าคุณเป็นคนแถวนี้จริงใช่ไหมครับ
แถวนี้ครับผม
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านอยู่สันทราย
ครับแล้ว ไม่ทราบว่าเราจะไปที่ไหนกันครับวันนี้
กูไม่ใช่คนขับครับไม่ต้องถามคนขับครับผม
กูก็รู้ แล้ว เอ่อ
ไม่เป็นไร
แนะนำประเพณีปีใหม่เมืองของเชียงใหม่ให้หน่อยครับ อยากรู้มาก
ประประเพณีปีใหม่เมืองของเชียงใหม่ครับ
ระเบิดไข่เปล่าครับ
แน่นอนครับผมไทย
แล้ว
อ่ะ
ไงต่อครับ
เราประเพณีของประเพณีดั้งเดิมของเชียงใหม่เมืองนี่แบบ มีแค่คุรู้จักคุไหมครับคุก็คือ ถังน้ำอะอันเดียวจบครับผมตักน้ำสาดแม่ง
แล้วเดี๋ยวนี้แหละครับ
เดี๋ยวนี้เหรอครับ
แคะหรือเปล่า
อะไรอะไรอะไรมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ
เป็นไงเป็นไงครับ
อ้าว
ก็เป็นยังไงครับ
อะไรอะไรเป็นไง
อ้าว งงแล้วดิ
โอเคขอปิดรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ พี่ใบไม่